โอ้ยแล้วก็มาถึงเนาะอยากนอน ถ้ากูขึ้นแค่เดียวกับมึง
กลับบ้านก่อนนะคะ
ไม่สนใจกูเลยนะ คอยดู มึงจะตกบันได
แกขึ้นกับเขาชั้นเดียวกันตลอด
หันหน้าไป ไป อย่าไปเยี่ยมฉันเยี่ยมแฟนฉันเลย มันรู้ อันนี้อะไรเนี่ย แบบไฮเทค ถ้าแม่ให้กูอยู่หอแบบนี้นะมึงเลย
ด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าฉันคิดมันมา เฝ้ารออยู่ทุกนาที เราต้องไปเรียนต่อคาบ10อีก แกเราต้องไปเรียนคาบ10ต่ออีกด้วยนี่ อ่ะ ICT เราไม่ไปเรียนเหรอ
กูบอกว่าให้กลับเลย
ใช่เขาบอกว่ากลับเลยไม่ต้องเรียนไม่ใช่เหรอ
เออไปเอากระเป๋า
เฮ้ยเราไม่ได้เรียนคาบสุดท้ายใช่ไหมแบบดีใจ
ใครอยากเรียนบ้างวะ
ดาวมันเซียนมาบ่อย
อะไรนะเดือนนี้แต่
ไอ้ดาวมันเซียมันมาบ่อยมันเป็นเด็กอาสาไง
เฮ้ยใครขึ้นเจมาเจมาจะมาสุนีเด้อ
เฮ้ยวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เรียนเย่จะได้ไม่ทำการบ้านเย่
นนรอดูรถโรงเรียนนะคะ รอดูรถตอนกลับนะ
นั่นไงเจอแล้ว มันไม่ได้มีอะไรดีเลย
ผากนะไม่ผากไปนำทาง
ตอนนี้เราจะเดินขึ้นรถโรงเรียนนะคะ เราจะกลับโรงเรียนกันเรามาประมาณ8โมงเรามาให้เขาใช้งานกันนะคะ เรากำลังจะเดินกลับ
มาทำกันที่ไหนเนี่ย
ฮะ
เรามาทำกันที่ไหน
ตึกสุนีค่ะ โรงแรมสุนีแกรนด์ทาวเวอร์ค่ะ
เรามารถหรูมากใช่ไหม
รู้มากเลยค่ะ600
สวัสดี มานี่กำลังจะกลับบ้านใช่ เมื่อกี้กำลังหน้าบูดเพราะเซ็งพวกน้อยพูดแรงไป
เซ็งให้นอนโทรตามตลอดเลย
เออ แล้วก็ให้คนมา
สวยดีเรียนเก่ง
เฮ้ยต้นขึ้นรถแล้ว
บ๊ายบายตุ่มแฉะ
ต้นอะไรก็ได้ มายังไงก็กลับอย่างนั้นมาเรา
โทษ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  ตำตำเนี่ยตำตำเนี่ยตำตำ
รถถอยแล้ว